สวัสดีครับพี่ๆชาวเครื่องเสียงวันนี้อยู่กับผมต้าโอไซเลอร์นะครับวันนี้นะครับผมจะกระซิบว่าเรามาดูของดีนะครับก็คือเรามาเยี่ยมบ้านนักฟังท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่ภาคใต้นะครับอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับผมจะกระซิบบอกอีกทีว่าชุดนี้อลังการมากก็คือ 20 ล้านบวกเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะครับห้องฟังเพลงแล้วก็ไปดูว่า system เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับผม วันนี้นะครับที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราตามร้าน Soundbox แล้วก็ร้านของทาง M Sound มาครับเพื่อจะมาอัปเกรด system ให้พี่เขานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยนะครับว่าบรรยากาศการอัปเดต system เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับไปกันเลย ถึงห้องแล้วนะครับนี่ก็คือห้องฟังของพี่เขานะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฮิมนะครับสวัสดีครับพี่ ก็นี่ก็คือเจ้าของ system นี้นะครับก็ขอสอบถามนึงต้องใจรักมากครับชื่นชอบมากนะครับเป็นเวลานานแล้วยังครับที่พี่ฮิมเริ่มฟังเพลงมา
ก็น่าจะประมาณ25 ปี
โอ้25 ปีแล้วครับขอแอบถามนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยขอกระซิบถามเลยว่าหมดมาแล้วเท่าไหร่ครับ
ครับ
<laughs> ตั้งแต่เล่นมา
<laughs> เออ
คร่าวๆก็ได้ครับเลขแบบง่ายๆ
เอ ไม่รู้เท่าไหร่แต่ก็เป็นหลักน่าเป็นหลักสิบไปแล้วนะ <laughs>
หลัก <laughs> เอาเป็นที่รู้ๆกันนะครับก็ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ครับพี่ฮิมที่ฟังอยู่ปกติ
7 คูณกว้าง7แล้วก็ยาวได้อย่าง10 เมตร
ก็เห็นนะครับข้างๆก็ทำสวยงามเลย
ครับ
เห็นพี่ฮิมบอกว่าเป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้
ครับพื้นไม้มาค่าครับ
ครับผม เดี๋ยวเราก็ขอบคุณพี่ฮิมมากนะครับที่ให้เข้ามาถ่ายทำในวันนี้ด้วยเดี๋ยวก็รอฟังเสียงด้วยกันนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่กับ M Sound นะครับวันนี้มาติดตั้งอัปเกรดอะไรนะครับ ในวันนี้
วันนี้ก็เป็น NAT นะครับรุ่นท็อปสุดแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ชื่อรุ่นว่า Magma New นะฮะซึ่งเป็นหลอดตระกูลยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ซึ่งทำวัตต์ได้ Pure Class A 170 วัตต์เลยนะฮะซึ่งสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับก็คือตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Special Edition ทั้งหมดเลยครับ คือเป็น Fully Balance ทั้งหมดทั้งระบบ pre และระบบ Power เลยนะฮะ
ตอนนี้พี่ๆครับจาก Soundbox นะครับพี่โจ Soundbox แล้วก็คุณ MM Sound นะครับก็กำลังติดตั้งนะครับอัปเกรดเครื่องเสียงนะครับก็จากชุดที่เราเห็นก่อนหน้านี้ครับก็เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับผม ตัวนี้คืออะไรครับพี่โจ
Preamp NAT รุ่น Magnetostat SE เป็นตัวท็อป ตัวนี้เป็นหม้อแปลงเงินหม้อแปลงเงินตัวนี้ตอบสนองความถี่อยู่ที่1เฮิรตซ์จนถึง 600,000 เฮิรตซ์ตอบสนองความถี่กว้างมาก
แล้วตัวที่กำลังวางอยู่ตรงนี้คือ
ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ รองเครื่อง ลดปัญหาจาก resonance ของขายางครับของยี่ห้อ ASI คุณลองติดเครื่องนี้ แล้วก็เอาสายไฟ NAT ใส่ เพราะว่าตอนนี้อย่างผมจะสาธิตให้ดูเรื่องสายที่ผม
เออ
test ที่ร้านนะครับ สายรุ่นนี้ผมจะจับกันยังไง แต่คือเสียงมันเจี๊ยวจ้าวไปหน่อยครับ
ครับ
คือมันติดกลางสูงมากไป
อืม
คือต้นทางเนี่ยไม่ควรที่จะติดกลางสูง
ตอนนี้คุณโจ้กำลังติดตั้งสายไฟนะครับ สายไฟก็เป็นของยี่ห้อ NAT ใช่ไหมครับคุณโจ้
ใช่ใช่เอายี่ห้อเดียวกันมันจะให้ความ matching ที่ดีกว่าต่างยี่ห้อฮะออกแบบมาแนวเสียงเดียวกัน
ฟังยังขึ้นอ่ะ
เสียงเคลียร์ครับ อันนี้คือมันเปลี่ยนความถี่ มันกดความถี่ไว้ เสียงรายละเอียดก็จะไม่ออก
คือไอ้ตัวนี้